บ้านหิมบ้านไก่นะเจ้าตีวันนี้ก็ได้เสียสละเวลาโอกาสมาร่วมกันนะเจ้า วันนี้ ถึงแม้ว่าอากาศมันจะร้อนแต่เขาก็รู้สึก ชื่นชมยินดีนะเจ้ารู้สึก เจ้าภาพก็รู้สึกสดชื่นนะเจ้ารู้สึกว่าดอกไม้ ก็เต็มไปด้วยพวงหรีดเนาะความสดชื่นนะเจ้า เขา จะมาฟัง เพลงต่อไปนะเจ้า เพลงนี้นะเจ้ามีชื่อว่าคำถามนะเจ้าคำถามคาใจ นะเจ้า หลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามคาใจนะเจ้า ก็คือเพลงนี้เนาะที่จะเป็นคำตอบของ ทุกท่านนะเจ้าที่ได้มาในค่ำคืนวันนี้นะเจ้าแต่สำหรับแม่อุ้ยเอ้ยเปิ่น คำถามนี้บ่มีสำหรับเปิ่นแล้วนะเจ้า คำถามคาใจชีวิตเกิดได้ภัยกำหนดมายังสงสัยว่ามีบ่ชาติหน้าหรือว่าแค่ตาย เหตุบุญญาติน้ำทำตามเพิ่นว่าก็บ่มั่นใจ อันตายแล้วสิไปไส บ่เคยมีไผให้คำยืนยัน นรกบึงไฟเฮาบ่อยากไปใจ บ่ไปหา หูเพียงแต่ว่าความดีสิพา เฮาไปสวรรค์ ก็อยากไปอยู่ แต่บ่ฮู้คำตอบคือกัน ย้อนบาปที่เฮ็ดมานั้น คงไปสวรรค์บ่ได้ดอกเฮา จัง มาได้ฮู้ว่า พระเจ้าเมตตา ส่งพระเยซูมาเพื่อไถ่ ชำระเฮาจากบาปบ่ตกนรกพบทางสวรรค์วิไล พระคุณพระองค์ยิ่งใหญ่ ให้ได้มีชีวิตนิรันดร์แท้ คำถามคาใจหาคำตอบได้อยู่ในพระเจ้า ถิ่มชีวิตเก่าเลือกเอาพระเจ้า ผู้ฮักเฮาแน่ ชีวิตข้างหน้าเป็นตายบ่ว่า พระองค์ดูแล สวรรค์ไปได้แท้ๆ ให้เฮาเพียงแค่เชื่อและวางใจ
เนี่ยของทีมท่านเอาให้เต็มเอาให้เต็ม ทีมท่านเอาให้เต็ม มีเหลืออีกได้อีกสองที่ ผมไปเชิญให้ไหม ฮะ เนาะเอาอีกสองนะ โอเคโอเคได้ได้
จัง มาได้ฮู้ว่า พระเจ้าเมตตา ส่งพระเยซูมาเพื่อไถ่ ชำระเฮาจากบาปบ่ตกนรกพบทางสวรรค์วิไล พระคุณพระองค์ยิ่งใหญ่ ให้ได้มีชีวิตนิรันดร์แท้ คำถามคาใจหาคำตอบได้อยู่ในพระเจ้า ถิ่มชีวิตเก่าเลือกเอาพระเจ้า ผู้ฮักเฮาแน่ ชีวิตข้างหน้าเป็นตายบ่ว่า พระองค์ดูแล สวรรค์ไปได้แท้ๆ ให้เฮาเพียงแค่เชื่อและวางใจ คำถามคาใจก็จบไปนะเจ้า
พามาเต็มแถวเลย เออ รอบนี้เหมาเลย แถวหน้าเหมาเลย โอเค โอเค
เจ้า เราจะฟังเพลงต่อไปนะเจ้า เพลงนี้มีชื่อว่า ได้ยินบ่น้อนะเจ้า อันนี้จะออกตางอีสานเนาะ ตางอีสานนะเจ้า
ไปนี่อีก 2 วัน
ได้ยินบ่น้อ ได้ยินเสียงพระเจ้าเอิ้น ย้อนห่วงเฮาเหลือเกิน จั่งมาเอิ้นเฮาสั่นตั๋ว ย้อนฮักเฮาหลาย ทรงมาตายแทนความบาปชั่ว บ่ได้เว้าเล่นเว้าตั๋ว อยากให้เจ้าฟ้าวตัดสินใจ อยากเว้าให้ฟัง เพราะว่ายังมีเวลา วันหนึ่งพระเยซูกลับมา พวกเจ้าทั้งหลายสิเฮ็ดจั่งใด เอาข่าวดีมาบอก ยังมีทางออกทางแก้ไข บ่ว่าบาปน้อยบาปหลาย พระเยซูไถ่เฮาได้ทุกคน พระเยซูมาเพื่อให้เราได้พ้นผิด เพื่อให้เราพบชีวิต พบเส้นทางที่จะก้าวเดิน กลับใจซะเจ้า มารับเอาอย่าหมางเมิน สิได้ไปสวรรค์หวานหวานขอเชิญได้รีบกลับใจ ได้ยินบ่น้อ ได้ยินเสียงพระเจ้าเอิ้น ย้อนห่วงเฮาเหลือเกินจังมาเอิ้นหื้อเฮาสั่นกลัว ย้อนฮักเฮาหลายทรงมาตายแทนความบาปชั่วบ่ได้เว้าเล่นเว้าตัว อยากให้เจ้าเฝ้าตัดสินใจ อยากเว้าให้ฟัง เพราะว่ายังมีเวลา วันหนึ่งพระเยซูกลับมา พวกเจ้าทั้งหลายสิเหตุจังใด เอาข่าวดีมาบอกยังมีทางออกทางแก้ไข บ่ว่าบาปน้อยบาปหลายพระเยซูไถ่เฮาได้ทุกคน พระเยซูมา เพื่อให้เราได้พ้นผิด เพื่อให้เราพบชีวิต พบเส้นทางที่จะก้าวเดิน กลับใจซะเจ้า มารับเอาอย่าหมางเมิน สิได้ไปสวรรค์หวานหวานขอเชิญได้รีบกลับใจ เราจะฟังแหมเพลงหนึ่งนะเจ้า ฟังแหมเพลงนี้เพลงนี้จบแล้วก่อนน่าจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าได้แล้วเนาะ เจ้าเขาจะฟังเพลงนี้นะเจ้าเพลงนี้มีชื่อว่าลืมพระเจ้าบ่ลงนะเจ้า น้องจะลืมพระเจ้าอย่างไร พระคุณท่านนั้นมากมาย จะอย่างไรก็ลืมไม่ลง องค์พระเป็นเจ้า รักเรามากนักมั่นคง รักผู้เชื่อถือซื่อตรง พระองค์ทรงให้พระสัญญา รักเลือกเราตลอดชีวิต รักเราแม้ว่ามีผิด พระทรงฤทธิ์ยังตรัสเมตตา พระองค์ทรงโปรดยกโทษผู้หันกลับมา ไม่รอให้เสียเวลา ทรงนำพาไปสู่สวรรค์ โอ้พระคำช่างหวานล้ำน้ำใจที่ตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้ง น้ำผึ้งหวานก็ยังไม่ปาน พระธรรมเล้าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผัน รักเรามันตลอดเวลา ข้าขอตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระเจ้าองค์ประทาน ปฏิญาณด้วยใจสัจจา หากมีพระอื่นจะไม่ชื่นชมศรัทธา ขอมอบกายใจวาจาต่อพระบิดาองค์เดียวแน่นอน โอ้พระคำ โอ้พระคำช่างหวานล้ำน้ำใจที่ตรึง หวานจริงยิ่งสุดซึ้ง น้ำผึ้งหวานก็ยังไม่ปาน พระธรรมเล้าโลมชื่นชมอยู่ทุกคืนวัน พระทัยจะไม่แปรผัน รักเรามั่นตลอดเวลา ข้า ขอ ตั้งสัตย์อธิษฐาน ต่อพระเจ้าองค์ประทาน ปฏิญาณด้วยใจสัจจา หากมีพระอื่น จะไม่ชื่นชมศรัทธา ขอมอบกายใจวาจา ต่อพระบิดาองค์เดียวแน่นอน
ทดสอบครับ ที่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังจบลงไปนะครับ เป็นคณะนักร้องของเขตอภิบาลที่2นะครับ ซึ่ง สโลแกนของเขาคือคริสตจักรหนึ่งเดียวนะครับเขาจะช่วยกันหมดนะครับคริสตจักรในเขตอภิบาลที่2อย่างที่บอกไปว่า4ตำบลนะครับ ถึงตอนนี้นะครับก็ขอ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้ เขาขยับขึ้นมาแหมสักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าตั้งหน้านี่ก็ค่อนข้างจะลงเหลงแต่ตั้งหลังนี่ก็ยังหนักอยู่นะครับ